นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันศุกร์แรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ปีมะโรง วันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อน เสียบโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพู เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอรักคังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกเชยและยอหญิง เลขมงคลวันนี้เลขหนึ่งเลขสามและเลขเจ็ดหมายเซตวันนี้ เล่าจื้อกล่าวไว้ว่า เมื่อโกรธจัด อย่าเพิ่งตอบข้อความใคร เมื่อดีใจอย่าเพิ่งให้สัญญา เมื่อเศร้าหนักหนา อย่าเพิ่ง ด่วนตัดสินใจ ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ